ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
พี่น้อง มาอีกแล้วจ้า ช่องกูบุรีรัมย์ Channel เอามาเบิงสิตำพริกแกง แกงไก่มื้ออื่นเช้า วัตถุดิบเฮามีหยังแหน่เครื่องแกงมี พริกแห้งใบมะกรูดข่าตะไคร้หอมแดง กระเทียม ปลาท
แกงไก่ใส่หยัง
ู ปลาทูหอม คนทางบุรีรัมย์ก็จะกินปลาทูหอมเด้อเด้อจ้าเด้อเวลาเราตำเคยพริกแกง ใส่ปลาทูหอม ทีนี้เราจะแกงไก่ใส่บัก อหย่างฟักบ่ ฟักมาดูกันเลยว่าจะตำยังไง ก็เมียนเลย
แรก ใส่พริกเนาะพี่น้อง
ขั้นแรกก็ใส่พริก
ใส่พริกไปประมาณ15เม็ด
ประมาณนี้ พริกไปเลย
ก็เห็นมีดเนี่ย ใส่พริกแล้วเขาก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือประมาณนี้พี่น้อง ใส่หลายมันเค็ม
ใส่เกลือเพราะมันตำแหลก
ใส่เกลือแล้วเราก็สิใส่กระเทียม
ใส่ไปเลย
กระเทียมนี่เป็นกระเทียมไทยนะพี่น้องบ่แม่นกระเทียมลาว ใส่กระเทียมไปประมาณ 6-7 กีบ นี่แหละตัดประมาณออก ใส่หอมแดง
ใส่หอมแดงไปเลย
ประมาณ4หัวเนาะ ใส่ส่ำนี้พอเนาะ
ใส่ตะไคร้
ตะไคร้
หั่น
ใส่ข่า
ใส่ข่าหั่นใส่เลย
ต้องใส่หลายพี่น้องใส่พอประมาณ ใบมะกรูด เวลาเราใส่แกงครับพี่น้องเราลอกเอาแต่ใบครับเอาใส่เอาก้านกิ่งที่มันอยู่ติด ออกแล้วครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะเฮ็ดให้พริกแกงเราออกขมๆเราต้องลอกออกแล้วพี่น้องฉีกเอาแต่ใบมัน ฉีกเอาแต่ใบมันมาตำพริกแกงนี่ก้านมันนี่ออก เอาก้าน เพราะว่าบางคน ใส่ไปเบิดเลยนะพี่น้อง บางที่สิออกรสชาติขมๆ เราต้องลอกเอาตั้งแต่ใบครับ แต่ใบมันนี่ เราก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆเนาะ พอได้ใบมันแล้วเราก็มาม้วน หั่นเป็นฝอยๆ ผู้ใดมีกรรไกรก็เอากรรไกรก็ได้พี่น้อง ผู้ใดมีมีดก็เอามีด เอาพอละเอียดฝอยๆ เราก็มาโขลกง่ายๆ
มาดูกันเลย
เปิดไฟบ่ได้ เปิดบ่ได้บ่
แล้วก็ตำพี่น้องตำมันแหลกก่อน ตึ๊บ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  เห็นแต่ว่าทาง ส่วนมากส่วยหรือคนทางบุรีรัมย์ก็สิใส่ปลาทูหอมนะพี่น้องเป็น ให้มันหอมให้มันมีรสชาติ แต่คนลาวก็ใส่ ปลาร้า แต่ส่วยก็ใส่ปลาทูหอม ปลาทูหอมก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง สั่งตรงจากบุรีรัมย์
ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาทได้เลยนี่พี่น้องเอ้ย
ต้องถ่าย ถ่ายตอนเอาปลาทู
ใส่ปลาทูหอมลงไป เอามีดแหล่เลยวะ ฉีกเอาพี่น้อง ฉีก ฉีกเอาเนื้อมันไปตำ ฉีกไปเลย ตำเลยไป พริกแกง ตำมันแหลกๆพี่น้อง โอ้ยแกงไก่เขาตำแบบนี้แหละพี่น้อง มันสิหอมเลย มันแหลกๆ พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง นี่แหละ พริกแกง กูยบุรีรัมย์ Channel มื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกูยบุรีรัมย์เด้อจ้าเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ